รถแบบนี้ขับยังไง มี ยี่สิบสี่ ล้อยาวสุดในโลกขับได้จริงด้วยนะ รถคันนี้มีชื่อว่า The American Dream ยาวกว่า สามสิบ เมตร ยาวกว่ารถบัสหลายคันต่อกัน รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า คน ส่วนด้านในยังตกแต่งด้วยพรมนุ่มฟูแบบนี้ แต่รถอาจจะไม่ได้มีออปชั่นอะไรมากมาย เพราะสามารถแต่งเพิ่มตามความต้องการของแต่ละคนได้ ที่เด็ดคือด้านท้ายรถมาพร้อมสนามพัตต์กอล์ฟอ่างจากุซี่ หรือจะเปลี่ยนเป็นสระน้ำขนาดเล็กก็ทำได้ ท้ายสุดตัวรถยังมาพร้อมที่จอดเฮลิคอปเตอร์สำหรับลูกคุณหนูลักชูที่เดินทางมาจากฟากฟ้า แม่นี่มันรถจริงไหมเนี่ย คันนี้ถูกสร้างขึ้นจากชายชาวแคลิฟอร์เนียที่มีชื่อว่า Jay Ohrberg ที่สร้างผลงานรถดัดแปลงในหนังระดับฮอลลีวูดมามากมาย ตัวรถใช้โครงสร้างจาก Cadillac Eldorado ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เอามาต่อกันมากถึง หก คัน และมีเครื่องยนต์ สอง เครื่องวางด้านหน้าพร้อมระบบเลี้ยวแบบพิเศษ เจ้ารถคันนี้ยังได้ขึ้นแท่น Guinness World Records ว่าเป็นรถที่ยาวที่สุดในโลกอีกด้วย ถ้าทุกคนมีรถแบบนี้จริงๆ จะเอาไปทำอะไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ถ้าชอบเรื่องรถแบบนี้ฝากกดติดตามให้ที่สุดรีวิวด้วยนะครับ